นะครับ ในรุ่นนี้ในอดีตนะครับก็มีทั้ง นี่มวยดังๆทั้งนั้นนะครับ
ร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
เซินเจียวหนังนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด
สารหนุ่มบางกะดีหรือว่าดาบลันสารคามครับนายหน้าคณะก็ท่านผู้กองลันสารคามครับร้อยตำรวจอ่านี่ครับ อ่า นายโตโยต้าจำกัดครับบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตแต่ว่า ว่า ไฟแดงรุ่นพี่สถานฟ้านี่ก็แบบเพชรเสือร้ายครับเสือร้ายเดี๋ยว
สีนะครับยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยครับ
นะครับขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
มาตามคำสั่งเลยนะครับรถถังอีสาน ทีมงานนี่กำชับนะครับค่อยๆ
อ้าวต่อยมาต่อยมาฐานฟ้านะครับรถถังบูอีกบูอีกบูขาไปก่อน นี่มาแล้วไม่ต้องเรียกฤาษีเลยทีเดียว นี่สถานฟ้าได้อ้าวรถถังบุกบูใหญ่ ลุยปล้ำล็อกเอาเสียบไปสถานฟ้านะครับนะครับน้ำเงินรถถังต้องรถถังต้องลุย รถถังต้องลุยเอาสถานฟ้า มาสถานฟ้ารุ่นพี่รุ่นพี่เอ้าต่อยมานานเอ้ารถถังมาแล้วเอาไล่มาไล่แรงนะเอ้าไล่มาปลายยกตีไปฐานฟ้าในเรื่องเก่าเรื่องเกมต้องยกให้แดงนะครับสถานฟ้ารถถังบุกเอ้าแม่ลีลาของสถานฟ้ายังยังยังเชื่อใจเอ้าขาก่อนรถถัง รถเอาฐานฟ้าขยับขยับมามีตีนหน้ามีหมัดหน้ารถถังเตะล่างมาทีนึง
อือหือนี่ครับแหมรูปเกมลุ้นอย่างเดียวครับน้ำเงินต้องออกอาวุธทีทีให้รุ่นพี่อย่างสถานฟ้ายุบให้ได้ครับ มาดูครับมาตอนนี้ถูกทรงครับถูกทรงว่าแต่สถานฟ้านี่แกก็แบบใจเย็นครับใจเย็น มาป้องกันตัวแล้วก็โต้คืนครับอืมโอ้ยสายตัดลำตัวมาเอาตอนนี้อือหือดูโอ้โหไม่ตอนนี้มา ครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่เขาบอกว่าเป็นยกเก่งของสถานฟ้าเลยนะครับโดยเฉพาะลูกล็อกวงในแล้วก็หมุนตีเอามาดูกันต้นขาซ้ายของสถานฟ้านี่โอ้โหไหม้ไปหมดแล้วนะครับ
น้ำเงินรถถังลุยเอ้าขวาลูกนี้สวยต่อยหน้าไป โอ้ซ้ายตัดลำตัวต้องเล่นอย่างนี้ ให้รุ่นพี่โอ้โหลูกนี้สวยของสถานฟ้านะครับ รถถัง สถานฟ้ายังยังยังโต้สวยเอ้ารถถังเอ้าไม่ไม่ถอยแล้วสถานฟ้า สถานฟ้าอย่าหมดนะอย่าห้อยนะต่อยหน้าไม่ถึงตีปลายรถถัง แม่ขยับขยับขวดก่อนรินยาด้วยรถถังเอาขยับมา
เม็ดเลยครับพี่แจ็คดูพี่แจ็ค <laughs> ไม่ธรรมดาครับไฟแดงลูกศิษย์ของท่านทนายต่อยน้ำเงินลูกศิษย์ท่านผู้กองลันสารคามมาค่ายคุณภาพ ดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับไทยพยัคฆ์ยิมบึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกนี่โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลนะครับไทยพยัคฆ์ยิมแกนไนเซอร์หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
มียาฉีดมา สามแสน บาทเลยนะครับให้กับสถานฟ้าออกมานี่โอ้โหไล่ต่อยหมัดฟันศอกเป็นการใหญ่เหมือนกันเรียกว่ายังมีฮึดครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับเอาเบียดเข้าไปรถถังอีสานนี่ก็จะประมาทไม่ได้โอ้โหสถานฟ้านี่มาหนักๆเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกพยายามฮึดอยู่ตลอดโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาละครับเสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีอีกแล้วครับ
เอา ยกนี้เหลือยกเดียวแล้วของสถานฟ้าแดงอืม เอ้าใส่เลย ใส่ไปสถานฟ้า แม่แต่ว่า รถถังล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แม่ลูกเฮลูกเฮลูกเฮฮาลูกเฮฮาเออ
ทำลายจังหวะเอาไว้แต่สถานฟ้าไม่สนยังเน้นทุกหมัดเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ
นิดนึง นี่แหละครับรองคู่เอกวันนี้นะครับ ไฟแดงสถานฟ้า น้ำเงินรถถังอีสาน หมดยกสุดท้ายนะครับ รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับที่เดียว ก็ดูคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินรถถังนะครับอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นฝ่ายชนะสถานฟ้าเจเชียงใหม่ครับ
ครับนี่ครับผู้ชนะโอ้โห